ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Moter ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสโลกแห่งพลัง เครื่องยนต์และเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งเข้าสู่ขุมพลังใหม่ล่าสุดแห่งกองทัพไทย รถถังหลักรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองในปี 2026 กับ T-532 Main Battle Tank หรือที่รู้จักกันในชื่อ 532 Tank Thailand สุดยอดยานเกราะต่อสู้แห่งยุคใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัย ความแข็งแกร่งและพลังทำลายล้างในระดับที่น่าทึ่ง T-532 ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์ทุกสมรภูมิของยุคปัจจุบัน ด้วยรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยและโครงสร้างที่ผ่านการพัฒนาอย่างละเอียด ตัวถังใช้วัสดุเกราะคอมโพสิตผสมเหล็กเกรดพิเศษที่สามารถทนต่อกระสุนเจาะเกราะขนาดใหญ่และแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงสร้างถูกออกแบบให้มีมุมลาดเพื่อเพิ่มการสะท้อนวิถีกระสุน ลดโอกาสในการถูกเจาะทะลุและยังช่วยลดน้ำหนักรวมของตัวรถลงได้อย่างมาก หัวใจหลักของ T-532 คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ V12 กำลังสูงกว่า 1,500 แรงม้าทำให้รถถังคันนี้สามารถทำความเร็วบนถนนได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังคงรักษาความคล่องตัวสูงแม้ในพื้นที่สมบุกสมบัน ด้วยระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกที่ช่วยให้การเคลื่อนที่ราบรื่นแม้ในภูมิประเทศที่ขรุขระสุดขีด T-532 ยังมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติแบบปรับแรงบิดอัจฉริยะ ที่ทำให้การขับเคลื่อนตอบสนองได้อย่างแม่นยำในทุกสถานการณ์ ในด้านอาวุธหลัก T-532 ใช้ปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรพร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่สามารถยิงได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องพึ่งคนบรรจุ ปืนหลักสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูง กระสุนระเบิดแรงดันสูง และแม้แต่ขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบปล่อยจากลำกล้องได้ในระยะไกลกว่า 5 กิโลเมตร ระบบควบคุมการยิงได้รับการพัฒนาให้แม่นยำยิ่งขึ้นด้วยกล้องเล็งกลางวันและกลางคืน ระบบวัดระยะด้วยเลเซอร์และคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงที่สามารถประมวลผลการเคลื่อนที่ของเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ทำให้ลูกกระสุนทุกนัดมีโอกาสโดนเป้าหมายสูงสุดแม้ในระหว่างการเคลื่อนที่ ในด้านการป้องกัน T-532 มาพร้อมระบบเกราะปฏิกิริยาแบบใหม่ที่สามารถตอบสนองต่อการโจมตีของกระสุนเจาะเกราะพลังสูง ระบบ Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและสกัดขีปนาวุธหรือ RPG ก่อนจะถึงตัวถังและยังมีระบบควันพรางแบบอัตโนมัติที่สามารถปล่อยม่านควันเพื่อหลบการล็อกเป้าของข้าศึกได้ทันที ระบบนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีของประเทศผู้ผลิตรถถังชั้นนำ และได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับภูมิประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ ในส่วนของภายในห้องโดยสาร T-532 ได้รับการออกแบบให้ทันสมัยและปลอดภัยมากขึ้นสำหรับลูกเรือ3นาย ประกอบด้วยผู้บังคับการพลปืนและพลขับภายในติดตั้งจอแสดงผลแบบดิจิทัลรอบทิศทาง ระบบสื่อสารเข้ารหัสความเร็วสูงที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายของหน่วยรบโดยตรง ระบบตรวจจับสภาพแวดล้อมด้วยเซ็นเซอร์ 360 องศา และกล้องตรวจจับความร้อนที่ช่วยให้พลขับสามารถขับเคลื่อนได้แม้ในสภาพที่ทัศนวิสัยต่ำสุด สิ่งที่ทำให้ T-532 โดดเด่นคือความสามารถในการปรับตัวกับสมรภูมิทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าเขาพื้นที่ลุ่มน้ำหรือทะเลทรายระบบควบคุมอุณหภูมิในเครื่องยนต์และห้องโดยสารถูกออกแบบให้ทำงานได้อย่างเสถียรในทุกสภาพอากาศ ตั้งแต่ร้อนจัดจนถึงหนาวจัด รถถังรุ่นนี้ยังสามารถติดตั้งโมดูลเสริม เช่นระบบป้องกันโดรนระบบเรดาร์ตรวจจับภัยคุกคามทางอากาศ และแม้แต่ปืนกลควบคุมระยะไกลบนหลังคารถ ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการรบแบบรอบด้าน ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล T-532 ถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพไทยในยุคที่ระบบรบเครือข่ายกลายเป็นหัวใจหลัก รถถังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วย UAV และยานเกราะเบาได้โดยตรงทำให้ผู้บังคับการสามารถวางแผนการรบและรับข้อมูลสถานการณ์แบบทันที เพิ่มความแม่นยำและลดความเสี่ยงในการปฏิบัติภารกิจอย่างมหาศาล นี่คือแนวทางของสงครามยุคใหม่ที่เทคโนโลยีจะเป็นตัวตัดสินผลลัพธ์